สวัสดีครับอ้าวตอนอ้าวเหรอเราต้องรีวิวเหรอคิดว่าให้เดินมาแค่นี้นึกว่าเดินมาแค่สวัสดีกันนึกว่าให้มาแค่นี้อ่ะโอเคสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะอีกครั้งหนึ่งเหมือนกันครับวันนี้เรามาทำอะไรนี่รีวิวค่ะรีวิวเขาให้เรารีวิวค่ะอ๋อนี่รู้สึกว่าจะเป็นรีวิวรถคู่คลิปแรกเฮ้ยใช่ป่ะปกติมีแต่ไลฟ์สดใช่วันนี้ก็เป็นคลิปแรกเลยนะที่ ได้มารีวิวด้วยก<ช>ันนะคะตื่นเต้นมากเลยเรื่องเรื่องอะไรก่อนยืนข้างคนสวยว้าพูดดีพูดเลยคนเดียวอ่มา <ะ S 2> วันนี้เรามายืนอยู่ที่โกดังสามค่ะเราจะพามาอัปเดตสต็อกรถเข้าใหม่ของเพชรยนต์นั่นเองอนะ,ะบอกเลยว่ารถเยอะมากข้างหลังนี่เป็นกูรุตกูรุตเป็นกูรุตกูรุตเลยแปลว่าอะไรวะเป็นกูรุตมันหมายถึงว่าเยอะอ๋อโอเครถเยอะมากนะคะมีทั้งรถที่ ปรับสภาพแล้วแล้วก็ยังแล้วก็รอปรับสภาพนะคะแต่เป็นรถที่อะไรนี่ก็เป็นรถที่ปรับสภาพแล้วแลวรถที่เพิ่งเข้ามาก็จะมาให้ดูเลยว่ารถของเราเนี่ยสภาพเป็นไงนะแต่บอกเลยว่าสวยทุกคันเราคัดเกตเองถูกต้องนะไม่มีจมน้ํากับสีเปลี่ยนเครื่องตอกเพดพิกคว่ำไม่มีอันนี้คือเรากลันตีเลยใช่เรากลันตีเลยแล้วถ้าลูกค้าไปตรวจแล้วเจอล่ะ ทำไงเอารถกลับมาใช่นั้นเอากลับมาแล้วเราก็ซื้อคืนซื้อคืนเต็มจํานวนถูกต้องนะเพราะว่าเราก้าการันตีเลยนะครับว่าเราเอารถเกรดเอเข้ามาอย่างแน่นอนนะฮะสำหรับลูกค้านะครับที่สนใจนะครับอยากจองรถกับเรานะครับเราขึ้นเบอร์ให้แล้วตึ๊กตึ๊กตึ๊กอืมด้านล่างนะติดต่อเราสองคนเข้ามาครับโอ๊ตแล้วก็นูเล็กค่ะอ่านะโอเคเพื่อให้เป็นการเสียเวลานะฮะก่อนไปดู กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าหนูเล็กไปขันไหนก่อนดีบอกเลยว่าเราจะแบ่งเป็น3 e มอ่พีะอันนี้คืออีพีที่1ก่อนอีีที่1อ่ะมาเริ่มกันที่รถเก๋งและอีโกคาร์ก่อนเลยอ่ารถเก๋งอีโกคาร์นี่อันนี้ต้องบอกเลยว่าเราต้องยกให้หนูเล็กเลยนะอ้าไม่ใช่เหรอทำไมอะทำไมต้องยกให้หนูว่าหนูเล็กนี่ขายเก่งมาก เดือนหนึ่งนี่แบบสองคันไม่อีโคคาร์สองคันที่เหลือจะเป็นรถรุ่นอื่นอ๋อใช่ใช่ใช่รงนั้องนั้นแหละเริ่มเลยเริ่มเลยดีกว่าคือตรงเนี้ยบอกก่อนว่ามันจะเป็นทางรถที่รอปล่อยแล้วก็เป็นรถที่เตรียมขายนะก็จะคลาคลกันไปอย่างตอนนี้ที่เราอยู่ยืนอยู่นะคะตรงนี้เป็นรอปล่อยจะบอกรุ่นรถอ๋อที่รอปล่อยคิดยังไงเนี่ยเอารอสองคันมันมีทั้งรอปล่อยแล้วก็รอขาย จอดรวมมันอยู่ลูกค้าอาจจะงงว่ารอปล่อยแล้วเอามารีวิวทาไมคือรอปล่อยแต่ยังไม่ได้ปล่อยใช่นะแต่จะปล่อยเอาสรุปคารับรถใช่ไหมรับรถอยู่นะคันนี้บอกเลยว่าเราจัดส่งให้ถึงหน้าบ้านนะคะขึ้นรถสไลด์ไปเลยครับไปทางอยู่บุรีรัมย์อ่าฮะอืมอะไรแหละเอาพูดตอนิีคันนี้คือจะบอกว่าเข้ามาถึงร้านแค่ไม่กี่วันหนึ่งวันทวนนะหนึ่งวันทวนจองจัดไฟแนนซ์ ผ่านรอรับนะครรอรับที่บ้านเลยเป็นตัว m a ด้าสปี2020นะคันนี้จําได้ว่าเลขไม่สามหมืนอ่าฮะไม้น้อยม้น้อยต้องบอกว่าที่เอามาให้ดูนี่คือเราบอกว่ารถสเปคเนี่ยเรามีถูกแล้วตอนเนี้ยในกลุ่มของรถอีโคคารที่เป็น m a ด้าสเราเริ่มเอารถเข้ามาแล้วใช่นะแต่ m a ด้าสเข้ามากี่คันก็ก็ขายหมดก็ขายหมดไม่ว่าจะเป็นตัวเจนเจนแรกเจน2มากี่คันก็ขายอย่างคันนี้นี่ตัวล่าสุดเลยปีใหม่ด้วยบอกราคาหน่อย เท่าไหร่ครับราคา459,000บาท459,000บาทสำหรับมาด้า3เอ้ยมาด้า2กาย Active G ซีดานใช่ไหมตัวนี้ซีดานตัวซีดานปี20ไม่30,000 459นะครับคันนี้สวยใช่สวยมากบอกเลยนะสีบอลเงินเดิมแท้ทั้งคันถูกต้องอย่าดูเยอะเลยเดี๋ยว้องก็ไปแล้วเนาะไปแล้วเหรอไปแล้วจะไปแล้ววันที่11ไปแล้วกันก่อนเนี่ยรถเรามีเยอะมากอย่างคันนี้นี่หนูเล็กนี่รถครอบครัวฮอนด้ บ r v ีนะฮะเป็นตัว1.2 V Plus นะ,ะปี18สีขาวราค,คาเปิดอยู่ที่489,000บาทคือบอกว่าจะบอกว่ารถของเราเนี่ยมีหลากหลายมากๆหลากหลายรุ่นหลากหลายรุ่นเลยนะครับใครที่ดูเรารีวิวเนี่ยบอกเลยว่าต้องชาร์จแบตมือถือให้เต็มเพราะว่าเราจะพาดูกันทุกซอกทุกมุมของทุกคันดูกันจนเบื่อไปเลยในยแต่ละอ p พวันนี้เหรอใช่ <laughs> <laughs> อ่ะต่อ บรีนะฮะเราก็มีนะครับตรงโซนเนี้ยเราจะมีทั้งรถครอบครัวนะครับหรือด้านหลังนี้จะเป็นรถรุ่นนิยมเหมือนกันสําหรับ Civ ิกเอฟซีโอ้ซีวิกเอฟซีเราก็มีหลายคันนะอันนี้เป็นตัวอย่างหนึ่งคันที่ยังว่างยังว่างยังไม่ติดจองเป็นตัว1.8ึ่งจุดแปดเอเอสเอเอเปะเออเอาชัวร์เหรือเอสเอาเอาเอาชัวร์ไม่รู้เอแหละเอแหละเอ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 ปีสิบเจ็ดขอดูหน่อยขอดูโพยหน่อยอ่แล้วใครจะถูกใครจะผิดก็บเขาเนี้ยแหละ แปปนึงนะคะอันนี้อันนี้คลิปวิดีโอนะไม่ใช่ไลฟ์สด e หนึ่งจุดแปด e ปี e. สิบเจ็ดสีบอลเงินเหลือคันนี้อยู่คันเดียวนะสำหรับตัว1 8 e เนาะ้าจะไม่ผิดนะครับสีบอลเงินนะครับคันนี้ราคาเปิดเท่าไหร่นะครับหนูเล็กราคาไม่ยทเบยนเล่อะไรอะ่ะไม่มีสองคันคันนี้สี่หนึ่งหกเจ็ดครับสี่หนึ่งหกเจ็ดราคาหกแสนหนึ่งหมื่น อ่ะแค่นี้เหรอหกแสนสองหมื่นเก้าพันหกแสนสองหมื่นเก้าพันบาทนะครับผ่อยู่ประมาณหมื่นหนึ่งแต่สีงวดอยู่ประมาณนี้แต่เมื่อกี้ที่บอกว่ามีคันเดียวโกหกนะมีสองคันเอามีสองคันสเปคเดียวกันเอาหนูก็ไปแล้วคันนั้นยังไม่ไปยังอยู่เลยยังอยู่สรุปไอ้สเปคนี้มีสองคันใช่ราคาห่างกันหนึ่งหมื่นมันเลือกเอาเลยโูกอยากได้คันไหนหรือจะเข้ามาดูก็ได้เดี๋ยวเราสองคนจะพามาดูรถแบบนี้แหละค่ะนะมีเยอะมีเยอะหรือจะเป็น V ออสก็มีนะ นี่นี่นี่สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันบาทปีสิบเจ็ดไม่แสนหนึ่งคือวีออสต้องมีหลายคันเนาะพี่โอ้ถูกต้องทั้งที่จอดอยู่ตรงนี้แล้วก็จอดอยู่ตรงนู้นอยู่ตรงนู้นฝั่งทางนู้นกับฝั่งทางนี้นะคะมีหลายคันเลยปะปนกันอับนับกันเิ็นกันทุกทีต่อมีเป็นกูรุสพอเขารู้แล้วว่าเยอะโอเคอ่ะอันนี้คือตัวอย่างนะหนึ่งจห้าตัวอีปีสิบเจ็ดนะคะเป็นตัวไมเนอร์เชนแล้วถ้าลูกค้าสนใจคันนี้คันนี้เลขหม่ค่ะ เลขไม้นะครับ1 1 6 0 0 0กว่าโลค่ะนะครับราคาราคา3 7ม0 0 0เจ็ดหมื่นเก้าพันตัวอีผ่อนอยู่ประมาณสักเ0 0 0พ0 0 0กพันประมาณนี้อยู่ที่ว่าเราจะผ่อนกี่ปี72งวด7,000พันแปดสิบงวด6,000กว่าถูกต้องนะครับฟีดาเดวนะคะออกรถสุนตบบาทถูกต้องนะครับป้าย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 สุซูกิสวิปโอ้สวิปบอกเลยว่ามีสีแดงหลายคันนะถูกต้องเดี๋ยวพาไปดูอีก คันนี้เป็นตัว1.2 GL ปี19โอไม่แค่40,000อนเงะไม่40,000ราคาเท่า Vios เท่ากันเลย379อยู่ที่ว่าเราจะชอบทรงแบบไหนนะฮะหรือจะเป็นนี่ข้างๆผมคันนี้เลยหนูเล็กอะไรเอ่ย City 1.5 V อ่าสีขาวใช่ครับคันนี้ลูกค้าหลายคนตามหานะถูกต้องไม่แสนสามเองอ่ะค่ะไม่แสนสามราคา419,000บาทได้เป็นสีขาวนะได้ล้อมงล้อมแก ไฟหน้ามี LED มาให้ด้วยหนูเล็กคันนี้ถ้าเป็น1.5ก็เปรียบตัวเครื่องนี่เท่าๆกับตัว Vios ใช่เป็นเครื่องยนต์เ่เดียวกันใช่ครับได้เป็นสีขาวแบบนี้โอ้ยได้ล้อแม็กเดิมโรงงานด้วยคันนี้กุญแจเป็น k e y l e ล s นะจะแตกต่างจาก Vios คือ Vios จะเป็นรีโมทแต่นี่เป็น k e y l เล s เพราะว่ามันเป็นตัวรองท็อ p ด้วยค่ะนะนี่เป็นมีจะมีปุ่มตรงนี้เป็น k e y l เล s นะครับสวยเดิมถูกต้องคันนี้สวยเดิมนี่คันนี้ก็เหมือนกัน ค่ะแต่ตัวเนี้ยจะเป็นตัว s กุญแจจะเป็นรีโมทนะครับคันนู้นเท่าไหร่นะสี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าสี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าปีสิบเจ็ดคันนี้ปีสิบแปดหนึ่งจุดห้า s พอนแปดพันใช่ไม่เจ็ดหมื่นค่ะนะอาจจะงงว่าไอ้นั่นเป็นคียเรตทำไมนี่เป็นรีโมทเพราะว่าอันนี้เป็นตัว s อันนี้เป็นตัว s นั่นเป็นตัวรองอ่าที่ราคานี่สูงกว่าเพราะว่าปีนใหม่กว่าแล้วคันนี้เขามีหน้าจงหน้าจอไหมคันนั้นมันจะมันจะเป็นหน้าจอเครื่องเล่นวิทยุมองเห็นไหมเออ แต่ถ้าแต่ถ้าเป็นตัวท็อปมันจะเป็นตัวจอลูกค้าอาจจะสงสัยทำไมไม่เปิดรถให้ดูฮะเพราะมันเยอะมากนเยอะมากนะครับอันนี้คือมาอัปเดตว่าโกดังสามมีอะไรอยู่บ้างตอนนี้อันนี้นี่ก็วีอาเหมือนกันแต่นี่เป็นโฉมก่อนปีสิบเจ็ดเป็นหนึ่งจุดห้า e เหมือนกันแต่ว่าเป็นโฉมก่อนค่ะนะคันนี้สามแสนสิบเก้าพันปีสิบห้าผ่อนหกพันกว่านะคะคันนี้ลูกค้าหาผ่อนถูกจริงนะมอเตอร์ไซค์บางคันผ่อนอยู่สามพันสี่พันบางคันห้าพันถูกต้อง เพิ่มอีกนิดนึงนะได้รถ v ีออปีใหม่ไปใช้ด้วยถูกต้องนะฮะเอาติดบ้างได้เอาติดไปไปตรงร่มๆเถอะแค่นี้ก็จะมองไม่เห็นพี่โอ๊ตอยู่แล้วนะอย่าบูรี่ดิไม่บูรีเรื่องจริงอ่ะเอาติดบ้างนะคะเอาติดคันนี้ก็คงจะเป็นตัว1.6ตัว G ใช่ครับเอ้ยไม่ใช่ตัว G ป่ะตัว G ตัว G ใช่ไหมส่วนใหญ่เข้ามาเลยเป็นตัว G นะฮะสังเกตง่ายเบาเป็นสีเบจ เบาะหนังสีเบจใช่ถ้าเป็นตัว E จะเป็นสีดำค่ะส่วนมากรถเอาติสเราก็เป็นรถปลดระหว่างของหน่วยงานใช่ไม่ใช่รถแท็กซี่เอามาเปลี่ยนสีถูกต้องครับไม่ใช่รถแท็กซี่นะครับมากับสีอย่างนี้ไม่ใช่ะ่ะเป็นรถหน่วยงานนะครับรถเช่าปลดออกมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับรถทุกคันการันตีโครงสร้างเหมือนกันถูกต้องแล้วก็ราคาของเอาติสตอนนี้ช่วงราคาสําหรับรุ่นเนี้ยมันจะอยู่ประมาณสัก สี่กลางๆสี่สองขึ้นไปถึงสี่กลางๆประมาณนี้นะสำหรับตัวจีแล้วข้อดีของเขาคือจัดยอดได้เต็มถูกต้องจัดยอดคือเงินเหลือเลยแหละสหรับคันนี้นะคะนะเราอยากจะจัดเกินเอาไปใส่อะไรก็แล้วแต่ได้หมดหรือลูกค้าแบบอยากจะได้้ชุดแต่งเพิ่มอยากได้สเกิร์ตอยากได้อะไรเพิ่มนะคะขอเซโออนเซรั่แถมมามาอยากได้ก็มาอยากได้ก็มาหรือจะเป็นนี่นี่นี่เฮ้ยนี่รถเรานะ ใช่ปะใช่เคมรี่อสองจุดศูนย์ตัวจีปี2 0 1 1นสีน้ำตาลให้เขานะรีวิวไปเลยลูกค้าซื้อสดแล้วคันนี้คันนี้มีเจ้าของแล้วนะคะแต่ถ้าลูกค้าที่แบบว่าชมแล้วก็อยากจะได้ก็ออเดอร์กันมาได้ไดนะอของเรามีทีมจัดซื้อออเดอร์รถเข้ามาเถอะนะหาใ,ให้ได้ถูกต้องเราหารถได้ใช่นะฮะนี่หรือเป็นอีอีโคคาร์มอนกันนิสสันม้าก,กับยาลิสนะรถเรามีเยอะครับเนี่ยดูเลยอันนี้อันนี้แค่แค่ช่องจอดช่องเดียวนะใช่ ปาไปจะครึ่งชั่วโมงอะเวอร์นะนี่ดิสซันมาร์ทมีหลายคันอย่างคันนี้ก็เป็น 1.2E ปี19ราคา3แสน3หมื่แล้วส่วนมากอีโคคาร์เราจะลดปีใหม่ใช่ลดปีใหม่ไม่น้อยนะคะราคาก็3 0 0แสนต้นต้น10าณนี้เท่านั้นนะครับมันลดอีโคคาร์ของเราอ่ะไม่น้อยจริงๆหมื่นโล2 0 0 0 0โล3 0 0 0 0โลอะไรประมาณเนี้ยใช่เนี่ยเหมือนเหมือนคันเนี้ยตัวตัวท็อปนะยาริส 1.2G ปี2014ใช่ไม่7 0 0 0 0ราคาพอกันเลย สามแสนสี่หมื่นเกาพคันนี้ได้ตัวท็อปเลยถูกต้องอยู่ที่ว่าเราจะชอบแบบไหนค่ะนะเนี่ยเราลูกค้าสนใจคันไหนนะให้ให้แคปไว้แคปแคปรูปไว้นะคแคปรูปไว้ค่ะป่ะหนูเล็กไปดูกันต่ออุย้ยรถครอบครัวเจ็ที่นั่งแบบพ่อนถูกๆถูกต้องนะครับคันนี้จะเป็น Suzuki er iga, s u ซูกิเออติกนะรู้สึกคันนี้ปี15ปะ่ะ ปี15ค่ะใช่ไหมไม่น้อยนะคันนี้ถ้าจำไม่ผิดแล้เออติก้านี่รู้สึกว่าจะเหลืออยู่คันเดียวนะตอนนี้เหลือเป็นคันนี้แหละขอดูหน่อยขอดูโพยหน่อยอ่าเปิดโพยด่วนปี2015จด17ลากจดหน่อยนะคะไมคคันนี้50,001ราคา355,000โหผ่อนเท่าไหร่คะพี่โอ้ยงี้355,000ส่งไปอยู่ประมาณสัก6,000อะไรเงี้ย6,000 7,000อยู่ประมาณนี้แหละโอ้ได้รถเจ็ดที่นั่งแบบนี้ไปใช้ผ่อนถูกเลยนะถูกต้อง นะฮะตรงนี้ก็จะมีเหมือนกันนะยาลิสนะฮะซิตี้จะคล้ายๆกันเลยนะเมื่อกี้ก็เหมือนกันยาลิข้างหลังข้างหลังมนี่นี่รถผู้บริหารอ่าหลุดจองแล้วนะคะคันนี้ลูกค้าคะไม่มีเจ้าของหลุดจองเรียบร้อยสำหรับ Honda Accord 2.0 EL ปี2013นะคะได้รถหรูๆนะครับผมขับนุ่มๆนะคะเครื่องเครื่องเขาเรียกเครื่องแน่นๆนะเครื่องแน่นๆนะนี่พูดจากผู้บริหารนะครับ ตัวส่วนตัวเขาแชรอคอร์ดอยู่บริหารบอกเลยว่ารถถึกจริงถึกยังไงต้องลองอย่าพูดนีเอาคันนี้ก่อนนะคันนี้ปี13แต่เลขไม้แค่แสนสองไม้แสนสองเฮ้ยไม่น้อยไมน้อยแล้วก็ภายในหูอยากให้ดูภายในมากเลยแต่ว่ามันสิปีมันเปิดไม่ได้แสนสองตกปีละหมื่นปีละหมื่นโลแล้วก็ผ่อนคันนี้ถ้าฟรีดาวก็อยู่ราวๆหมื่นนึง หมื่นนิดนิดหรืออาจจะถ้าลากสักแปดสิงก็อาจจะ9,000กว่านะคะราคา5้า0 0น่อันนี้เขาเรียกเจนไรอ่ะพี่คันนี้เป็นตัวเจนเจนเเจน9อ่า G เาถ้าถ้า G 1 0ก็จะเป็นโชมปัจจุบันค่ะคันนี้ก็คุ้มนะบอกเลยว่าด้วยราคานะคะและด้วยมันยังได้ยอดจัดอยู่นะเยอดจัดล้นลองแล้ว ใช่ครับเนี่ยถามได้เลยเขาทั้งลองจัดคันนี้แล้วทั้งเป็นคนขับเองด้วยนะเขาใช้อยู่สวยจริงค่ะคันนี้แอ c o คอตอนนี้เราก็มีแค่1คันเท่านั้นนะในร้านหนึ่งคันทวนนะคะได้สีขาวแบบนี้ไปใช้เลขทะเบียนสวยนะจําได้จาได้ั้งเดินมาดูหนึ่งหกแปดาจำได้ว่าลงท้ายด้วย8 9ดเก้าะดัจำได้ยังเดินมาดูมาต อ่นนี่นี่นี่อีโคคาอีกหนึ่งคันนิสสันอ m เมล่อุ้ยคันนี้ราคาดีมากนะคะนิสสันอ m เมลา1.2ตัว e ปี16ครับราคา279,000ผ่อนอคันนี้5,000นะลูกค้าที่กำลังตามหารถผ่อน5,000ใช่ใครที่ขี่มอเตอร์ไซค์ผ่อน5,000ขายทิ้งกันมาคันนี้ถูกต้องได้รถที่มีแอร์ติดหลังคานะครับค่ะสบายอ่ะไม่ต้องไปตากแดดตากลมไม่ไม่ ไม่ e. ไมไีไม่มีเอาก็ถอดไม้ออก่ะไปนังบนนูมนนะไม่ไม่มีเฉยถ้าลูกค้าอยากรู้เลขไม้คันนี้นะคะโทรเข้ามาทีมงานจะขึ้นกราฟิกให้ดูใช่ขึ้นมาทุกคันเลยเดินทุกคันมันขึ้นทุกคันนะเลยไปเลยนี่นี่นี่เรามานี่มั่งรถกระบะอุ้ยรถกระบะขานทุกนี่นี่ตอนนี้คือเราเอารถเข้ามาเติมในระหว่างที่เราถ่ายทำนะฮะวีโก ที่หลายๆคนกำลังตามหาใช่นะเอาอย่างเงียบดิอรนนึกว่าจะพูดนะวต้าไฮรักวีโกแชมปแชมปแชมปต้องออกเสียงด้วยนะครับเลขใหม่อ่าเลขใหม่หกหมื่นห้าปีสิบสี่นะฮะได้เป็นเกียร์ธรรมดาราคาโอ้โหถูกอ่ะราคาสี่แสนหนึ่งหมื่นห้าพันบาทโอ้ไอคันเนี้ยมันเป็นตัว TRD อ r d นะ มันได้อันนี้คือล้อก็คือมาแ้รงมาเลยล้อสเกิร์ตบอเบอะก็ลายที d ค่ะแผงคอนโซลด้านหน้าก็ลายท R อดีนะครับคันนี้มีมีคันเดียวนะมีคันเดียวคันนี้ผ่อน7 0 0 0กว่านะคะยังจัดยอดได้เต็มอยู่ยังจัดยอดได้สำหรับโตยตาเป็นรถปี2014ใช่แต่อาจจะเป็นเลทดอกเบี้ยปกตินะคะเลททะเบียนคันนี้เลททะเบียนสวยลงท้ายด้วย69 หนึ่งศูนย์หกเก้านะครับเลขทะเบียนสวยนะชอบเลยต้องจัดมีคันเดียวนะลูกค้าขาวีโก้สีดำเพราะรู้สึกว่าเขาอ้าวบอกว่ามีคันเดียวไม่ใช่หมายถึงคันนี้มีคันเดียวคันนี้มีคันเดียวอยู่แล้วถูกแล้วเออก็ใช่ไงร้อนตัวไหมเนี่ยอนะยตีกันจะต้องบอกอ่ะน่าจะมีอีกหนึ่งคันสี่ประตูบ้างคันนี้เป็นเวีโก้สามจุดศูนย์เป็นเป็นตัวพรีเดเนอร์นั่นเองนะครับคันนี้ปีสิบสอง ราคา4 0 0 49,000บาทนะครับคันนี้เป็นตัวท็อป 3.0G นะเครื่องยนต์ดีเซลดีโฟดีครับคันนี้เกียร์ธรรมดาขับ4เหรอคะคันนี้เป็นตัวว่ขับคนเดียวพอครับไม่ต้องขับเยอะขับ2ขับ2ครับคือรถกระบะสีประตูมันดีตรงไหนมันดีตรงที่ว่ามันเป็นรถครอบครัวได้ใช่แล้วก็เอาไปต่อยอดทำมาหากินได้นะคะเผื่อจะขน คนต่างด้าวเข้าเมืองอะไรอย่างเงี้เอ้เราก็แนะนําสิ่งดีๆจริงๆนะใครก็จะมาขนสีประตูกันละประตูอ่าเหรออ่าได้ถ้าไคันหลังนี่ยังพอว่ะโอ้ยคันหลังนี่ทํามาหากินของจริงเลยถูกต้องครับรถตู้เลทครับเมตรแปดสิบอืออีสุสปาร์คสามจุดศูนย์ราคาอ่าเปิดโพยเปิดโพยเปิดโพยอุ้ยวุ้ยเปิดไม่ทันใจเย็นแป๊บหนึ่งพูดเรื่องอื่นไปก่อนเร็วๆนะครับมีคันเดียวในร้านนะครับสําหรับรถตู้เลท นะฮะนานๆเข้ามาได้เป็นสีขาวจะได้เป็นตัวโฉมโฉมโฉมปัจจุบันด้วยนะได้เป็นตัวหน้าโฉมปัจจุบันนะคะสวยๆเลยไหม่เหมือนจะไม่เยอะด้วยนะคันนี้รถปีอะไรถ่ายดิปี21ผิดยี่สิบยิบสองปี22ิบสองไม่ทำไมไม่ตื่นเต้นเลยอะเองตื่นเต้นหรอเขาใหม่เาใหม่ปีอะไรถ่ายปี2ี่ปี22สองเฮ้ยยี่สิบสองเลยเหรอมันจะใหม่เลยขนาดนั้นวะเออเอาอีก ราคาด้วกราคาได9แสนเก้าันนา4,99,000 0คันนี้บอกเลยผ่อนนะ้อยู่ประมาณ9,000ปลายถึงห0 0 0นนิดๆเล็กหม่เท่าไหาร่ครับติดเตมไหมติดเตมเจ็ดพันไปก็ได้เอาไอ้นี่ไปดีเล็กไม่เจ็ดพมาเจ0 0พนค่ะนะครับรถสวยครับเอาไปใช้ขนของทำมาหากินได้นะครับทำได้ทั้งงานสุจริตแล้วก็ ขนแรงงานต่างด้าวก็ได้เอไม่ได้หรออันนี้คือรถกับข้าวใช่ไหมเอ้ยหรือว่าจะเอาไปขนของที่เขาไว้วิ่งส่งของใช่วิ่งส่งเดี๋ยวนี้ยเดีี๋วน้ธุรกิจพวกเอ่อขาไปนส่งอ่ะเออขนส่งอะไรพวกนี้กำลังต้องการรถแบบนี้นะครับค่ะขวัญไม่แรงได้รถไม่น้อยปีใหม่นะครับก็คือปีปัจจุบันเลยวารันตีศูนย์ยังมีนะเพราะรถปียี่สิบสองเหลือเลยเพราะว่าวารันตีศูนย์ห้าปีแสนห้าโลใช่ครับคันนี้คือเหลือๆเลยเหลือๆครับนะโอเคนี่มามาโซนทางนี้มั้งตอนนี้กระบะเยอะหน่อย อันนี้ก็จะเป็นอันนี้เซียสนี่นี่นี่ดูเสียเซียสยังอยู่เหรอหนึ่งจุดสองลปีสองพันยี่สิบเอ็ดโอ้ใหม่อีกแล้วนะคะปีใหม่อีกแล้วไม่หมื่นเก้าราคาบอกราคา้็จะตกใจนะครับเฮ้ยจริงเหรอยังยังไม่ได้บอกสามแสนเจ็ดหมื่นห้าพันบาทครับโอ้ผ่อนเจ็ดพันนะคันนี้ผ่อนเจ็ดพันได้ดอกเบี้ยพิเศษด้วยผ่อนถูกด้วยได้รถปีใหม่ไม่น้อยต้องครบเลยนะคันนี้ล้อแม่งด้วยล้อะไรนะล้อแมง ล้อแม็กลอแม็กด้วยเป็นคงลิงก์ไก่ตั้งคือร้อเนี่ยเจ้าของเดิมเขาเปลี่ยนเจ้าของเดิมเขาเปลี่ยนนะครับะนะนี่นเสียดฝากไว้ด้วยทางหลังนี้จะเป็นพวกกระบะนะฮะอย่างตัวนี้ก็จะเป็นตัววัยร่นวัยรุ่น,ต,นตัวแทบตัวแทบป,ปี18นะสเปซแฉบค่ะ479,000บาทนะครับคันนี้นะเป็นเกียร์ธรรมดานะครับคันนี้รถก็เป็นสีขาวสวยๆเดิมๆหรือคันถัดมาคันนี้ก็เป็นตัวโฉมหัวกระสุน สีน้ำตาลไอเราก็พาเดินที่มันดีดีสี่ประตูสีน้ำตาลถูกต้องครับสิบสามครับเลขะเบียนออ้ไม่เอาเลขไม่เลขไม่พู้คิดเลขไมแสนสามราคาสี่เก้าเก้าเฮ้ยราคาดีนะคะสี่เกเก้าผ่อนก็อยู่ที่ประมาณเก้าพันฟรีดาวคืองวดผ่อนที่เราแจ้งไปทั้งหมดทั้งมวลนี้คือฟรีดาวน์นะใช่ถ้าลูกค้าอยากจะ ส่งต่ากว่านี้ก็ดาวก็ได้ก็ได้ถ้าถ้ามีความประสงค์แบบนั้นเราก็ไม่ขัดใช่แต่ที่เราแจ้งคือฟรีดาวด์นะครับข้อดีของรถมือสองคือเราฟรีดาว์ได้ถูกต้องนะอ่าไปต่อต่อต่อนี่คันนี้นี่ก็กระบะเหมือนกันเลยแต่เป็นเชฟนะครับลูกค้าไัยรุ่นหลายคนนะตามหารถกระบะเชฟอะเชฟโรเลตโคลราโดมีคันเดียวด้วยมีคันเดียวครับราคาไม่ถึง3 0 0แสนสองแสนเจ็ดหมื่นห้าพันบาทนะครับคันนี้เป็นตัว2.5 LT Flag Cap มีคันเดียวสีขาวปีอะไรนะพี่คันนี้ปี13ปี13เหมือนกัน2 0 0 0 0เท่านั้นเองค่ะนะนี่นี่เยอะเยอะนี่ก็ใช่นะ Highlander DMAX Highlander คันนี้เหมือนเพิ่งมานี่ไหมคันนี้เหมือนเมื่อวันอยู่ที่นู่นเลยก็เอามาจอดเมื่อเช้าอ๋อ DMAX มองไม่เห็นไม่ใช่อะไรนะตัวเตี้ยรถมันสูงเล้อย่าว่าตัวเองดิรถมันสูงดูให้หน่อยแต่ก็เตี้ยจริง ปีสิบเจ็ดไม่แปดหมื่นห้าเก้าเก้าห้าเก้าเก้าครับเท่านั้นไปบอกให้ต่อเราจะไปกันอย่างรวดเร็วเพราะมันเยอะจริงๆรินะยาลิสเยอะจริงๆเจนแรกเราก็มีค่ะนะคันนี้เป็น1 5จคันนี้โอ้แมกเหมืกเขามาสวยเลยถูกต้องนะครับมีแมกมาให้แล้วชุดสเกิร์ตรอบคันนะครับติดฟิล์มไม่ต้องกลัวใครเห็นทำให้ต้องติดหนาขนาดนี้ไม่เข้าใจไม่เข้าใจเหมือนกันแต่เขาชอบแบบอะไรที่มัน เขากลัวแดดโอเคเป็นคนกลัวแดดชอบแบบทึบแสงชอบเป็นคนทึบแสงแต่ก็ไม่เข้าใจนะมันมันกลางคืนมันจะขับกันยังไงวะแต่มืดมากจริงนะแต่มองข้างในอาจจะมองออกมาเห็นอาจจะสว่างก็ได้โอ้โหถูกถูกคันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ4ี่ห้าพันประมาณสี่ห้าพันสี่ห้าพันนะรถถือว่ารถรถไม่ได้ไม่ได้ไม่สูงไม่ได้ไม่เยอะอะไรใช่แล้วคันนี้เขาชงให้แล้วนะอ่าฮะปรับสภาพให้เรียบร้อยนะฮะถูกต้องพร้อมขายใช่นะครับอ้าดูสปอยเลอร์เขาดิอันนี้เอาไว้ตากผ้า ไม่ได้มีผลต่อการขับขี่ไม่ด้มีผลต่อการขับขี่นะอ่ะมาต่อคันนี้เลยข้างๆกันดีแมกัามจดนเทอร์โบปี0ูนย์รถปี0ูนเราก็มีนะแสดงว่าคันนี้นี่คือรถเทินอ่านะฮะราคาก็2 3 9 0 0นบาทค่ะแค่นั้นเองผ่อนได้อยู่ไหมคันนี้คันนี้จริงๆต้องต้องเช็คทีหนึ่งศูนย์สี่บางไฟแนนซ์เท่านั้นเองอาจจะอาจจะอาจจะยังได้อยู่แต่ต้องต้องต้องเช็คทีหนึ่ง บางทีอาจจะต้องใช้เงินดาวสักส่วนหนึ่งหรืออะไรเงี้ยแต่ถ้าไม่อยากนั้นก็ซื้อโดไปจบๆไปไม่มีตังค์อ่ะจะผ่อนน่ะก็หาดาวมาดิต้องดาวด้วยเหรอก็อาจจะต้องใช้ส่วนหนึ่งเดี๋ยวต้องเช็คอดถ้าใครสนใจคนี้ติดต่อมาะเราสองคนนะครับโอ๊ตเล็กเล็กโอ๊ตติดต่อได้หมดเลยใช่กินกลางมาเลยนะคะโอเคขันสุดท้ายคันสุดท้ายคันสุดท้ายนะฮะคันสุดท้ายของคลิปนี้นะฮะ อ่ะติดจองซื้อสดอีกใครอ่ะไม่รู้อ่ะไม่เป็นไรอ่ะจะไม่เป็นไรจะบอกไว้นะสำหรับ r ีโวสเปคนี้2.8 2.8ตัว G เราไม่ได้มีแค่คันนี้คันเดียวช่วงนี้เรามี2.8สต็อกเยอะมากนะคะใช่นะแต่สเปคแบบนี้เลยนะปี17นะครับหน้านี้โฉมปี17ก่อนเป็นหน้าหล่อปี18ค่ะเราก็มีนะฮะอ่าอันนี้ก็หอมปากหอมคอหอมจมูก พอเหอะ EP แรกนะคะ EP แรกก็จะเป็นโซนนี้นะคะเดี๋ยวไม่รู้แหละวันไหนก็ไม่รู้แหละจะเจออีพีถัดไปก็ขอติดตามกันนะครับสำหรับ EP ถัดไปได้เจอเราสองคนนะสำหรับลูกค้านะที่อยากจะเข้ามาดูรถนะฮะเข้ามาได้เลยนะครับเราเปิดทุกวันนะหนูเล็กนะทุกวันเลยจันท์ถึงอาทิตย์อาทิตย์ถึงจัน9โมงถึง6โมงเย็นถูกต้องนะครับเราจะทำงานแบบไม่หยุดไม่หย่อนกันเลยทีเดียวถูกต้องห้ามหยุดห้ามลาห้ามตายใช่ครับเราพร้อมบริการเสมอ อืมติดต่อเข้ามาได้ครับเราเปิดทุกวันนะครับเรามีสองสาขานะสาขาแรกก็สำนักงานใหญ่อยู่ซอยหกแปดนะครถ้าเป็นสาขาที่สงก็ยื้องกับซอยเก้าห้านะเราไม่มีสาขาสามยื้องๆหรอมันคือตรงซอยเก้าเลยนะเออนั่นแหละมันก็เนี่ยมันก็คือตรงข้ามกันอ่ะ ซอย68กับซอย95ก็ตรงข้ามกันอนั่นแหละเอาเป็นว่าจะเยืงตะตรงก็ได้เป็นสาขาที่อยู่ใกล้กันมากบอกเลยม้วนม้วนรอบเดียว่าวยูเทินมาถึงอีกสาขาหนึ่งเลยถูกต้องนะฮะก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับสำหรับวันนี้ก็เราสองคนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับและคลิปหน้าจะมาอัปเดตพามาดูรถรุ่นใดเนี่ยห้ามพลาดเลยนะครับวันนี้เราสคนขอตัวลาไปก่อนและเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีค่ะ